Young Apollo with the
สวัสดีค่ะเพื่อนที่น่ารักทุกคนนะคะ คุณอยู่ในช่องของ Woody ดีแต่เที่ยวนะคะ ใครที่หลงเข้ามาในช่องของวอดอนะคะ กดไลค์กด subscribe ก็เลยนะคะ แล้ววอดอพาเพื่อนไปเที่ยวนะคะ โดยเฉพาะในเมืองชิคาโก และถ้าจะไปที่ไหนนะคะวอดอก็จะพาไปด้วยทุกที่เลยนะคะ หรือไม่ก็จะเป็นชีวิตในอเมริกานะคะ Woody ก็จะแบบว่าใส่แบบทิปเอาไว้ในนั้นนะคะ แล้ววันนี้นะคะวอดอก็อยู่กับเพื่อนๆของวอดอนะคะ ข้างหลังนะคะ นี่ค่ะแซมมี่นะคะ ปิปปี้นะคะและเซค่ะ
Girl
เจ้าของร้านกรุงเทพมหานครนะคะ เพื่อนๆที่มาชิคาโก้นะคะ ก็อยู่ที่สถานีเบลมอนต์ Red Line นะคะแซมมี่
มากๆเลย
อร่อยมากนะคะ อาหารรสชาติแซ่บนะคะ ไทยแท้ๆค่ะนะคะ ร้านกรุงเทพเป็นร้านอาหารไทยที่วอดอชอบแบบเป็นหนึ่งในใจนะคะ ว่าถ้ามาเพื่อนมาจากต่างเมืองนะคะ ก็จะเอาอีดอก
Oh, sorry.
ส่วนร้านกรุงเทพนะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารไทยที่มีรสชาติที่แบบถูกปากคนไทยที่สุดนะคะ ในความรู้สึกของวอดอนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ มีตำไทยใส่ปูค่ะเพื่อนๆค่ะ
First thing papaya salad Request ได้นะคะว่าจะพริกกี่เม็ด
ได้เลยค่ะ มีคนเคยขอพริกพริก on the side มาแล้วนะคะ ขอแบบพริกแบบเออพริกเม็ดแตก ขอตำพริกสามเม็ดอะไรใส่ได้หมด อ่าชูรสไม่ใส่นะคะ อ่า ใส่เป็นถังว้าย ร้านกรุงเทพนะคะสำหรับเราเหล่าชาวเรานะคะ ก็อยู่ในใจกลางบอยทาวเลยนะคะ ชาว แอล จี บี ที คิว พลัส นะคะ เปิดกว้างทุกคนนะคะ
เส้นนี้เลยเส้นฮอร์สเตย์
เส้นฮอสเตทนี่เลยค่ะ เราทานส้มตำปู ทานผัดไทยเสร็จเราก็ไปดึงๆได้นะคะรอสโก้ไซแทร็กอะไรอย่างเงี้ย อืมแซมมี่ไปบ่อย มาก่อน อันนี้ก็เราก็มีแบบว่า
ไทยโบนัส
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูเส้นวุ้นเส้น
เส้นวุ้นเส้น
เป็นอยู่คนเดียวไม่อยาก
นะคะ คือแบบว่าน้ำของเขานี้แบบเข้มข้นเหมือนเหมือนเราอยู่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
request เส้นได้
request เส้นได้ค่ะ ทุกอย่างเลิศปังมากปุริเย่นะคะ และนี้
อ่า
ยำคอหมูย่างนะคะ อันนี้ก็เหมือนแบบนะ รสชาติแบบ หน้าตลาดบ้านเราเลยค่ะ อร่อยแซ่บนะคะ ปิ๊ปี้ครับ เป็นไงบ้างคะก๋วยเตี๋ยว
แซ่บอันนี้ของโปรดชอบมาก
พอมาถึงนี้ต้องสั่ง
เรากินแล้วสั่งเลยใช่ค่ะ
สั่งสั่งก๋วยเตี๋ยวเรือ
แต่วุ้นเส้นอยู่คนเดียวอะ
นะคะ แล้วส้มตำโอ้
ข้าวหมูย่างอร่อยค่ะ
เดี๋ยววอดอจะลองชิมคอหมูย่างก่อนนะคะ ว่าแบบยังไง คอหมูย่างของร้านเขานะคะ จะจูซี่มากเลยนะ ดูแบบเห็นแบบเห็นไหมคะเพื่อนๆครับแบบ
สำเนียงจูซี่
จูซี่มาก
เอาข้าวเหนียวไหมเพื่อน
นี่ค่ะ เอาไหมเออลืมสั่งข้าวเหนียว จะสั่งข้าวเหนียวใช่ไหมคะ ก็มีข้าวเหนียวค่ะฮัลโหลเออรู้มาเลยนะว่าอยู่ชิคาโก้นะ เหมือนอยู่เมืองไทย
อร่อยไหมคะวูดดี้
มันจะเกรง เฮ้ย
ไม่อร่อย
อร่อยมากเออ
อร่อยเออคอหมูย่างอร่อยมึง
แซ่บอืม นี่ขนาดกินข้าวมาแล้วนะ อืมไหนลองลองชิมก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ
กูต้องไปก๋วยเตี๋ยวเรือที่นี่มาก
ปอมันต้องกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่นี่ วอดอเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือมากค่ะ ฮัลโหลน้ำกลมกล่อมไม่ต้องเติมแล้วน้ำอือหือมึงไม่ต้องเติมแล้วค่ะ ถ้าคือจะเติมจะเติมก็คือใส่พริก
อยากตบมากเลยตอนนี้
ถ้าตบไหมไม่ตบไม่จบ คือก๋วยเตี๋ยวเรือนี่แบบรสชาติกลมกล่อมแล้วแบบ
นี่คืออยู่เตาหลุมนี่นี่ขับตามไปเลย
โอ้เลิศ อืม เพื่อนๆคะตอนนี้นะคะวอดอก็ทานอิ่มหมดแล้วค่ะไม่มีอะไรเหลือตรงหน้าแล้วนะคะอ่านะคะ ร้านกรุงเทพนะคะ ก็เป็นเหมือนกับศูนย์กลางของเอ่อชุมชนชาวไทยในชิคาโก้เลยนะคะ คนที่เปิดจน
หลังจากเลิกงานเนาะ
หลังจากเลิกงานก็จะเปิดจนถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองลองโทรมาถามกันนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ยุ่งมากก็อาจจะปิดเร็วนะคะ
เปิดแค่ช่วงเย็นค่ะ
ค่ะก็โมงค่ะ เปิดสี่โมงถึงตีหนึ่งตีสองนะคะ ก็โทรมาถามก่อนก็ได้นะคะ
แต่เวลาเขานะ
โอ้บางทีต้องจองโต๊ะด้วยนะคะนะเพราะบางทีร้านยุ่งมากนะคะค่ะและนี่นะคะเพื่อนๆแบบว่าเพื่อนสั่งยำคอหมูย่างกลับบ้าน packaging to go นะคะเขาก็จะเป็นแบบว่าน่ารักกิ๊บเก๋ยูเลกานะคะแล้วก็จะ
โอ้ คอหมูย่างได้สั่ง จะเป็น paper bag นะคะที่นี่จะแบบว่า love environment
มีเออแล้วก็จะเป็นถุงอืมถุงกระดาษชิคาโก้จะเน้นถุงกระดาษนะ
น้องไม่มอง
อยากให้ทุก
อะไรอย่าง
เลยอ่ะ
คนมาชิมค่ะรสชาติอาหารที่นี่แบบอื้อหือเลิศมาก
มีแค่นี้เองมึง
ใช่ไหมคะ
โดยเฉพาะเชฟพี่หลุยนะคะทำอาหาร
เออไม่เป็นไรส่งไปเถอะ
ใช่
แต่หนูได้
อร่อยมากๆ
ค่ะ
แต่อีเจได้แต่อีเจได้แต่อีเป
เลย
อืม
มาชิคาโก้เมื่อไหร่ก็แวะมาได้เลยที่ร้านกรุงเทพ
ค่ะก็ร้าน
มึงเป็นสี่ทุ่มครึ่งตอนนี้เปลี่ยนเวลา
อ้าวบอกเขาสองตีสอง
โควิดโควิด
สี่ทุ่มครึ่งโควิดค่ะโควิดหลังโควิดจบก็คงจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ
ใช่ก็จะเปลี่ยนแปลงแน่นอน
อ่าร้านปิดสี่ทุ่มครึ่งนะคะ ไม่ใช่ตีสองแล้วนะคะ ขอโทษค่ะไอ้ดอกมาตีสองแล้ว นะคะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดูคลิปของวอดอจนจบนะคะ แล้วยังไงก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้วอดอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมมากรุงเทพนะคะ สวัสดีค่ะบ๊าย